ใส่มาดามปิดหานเนาะทุกคน อย่าลืมกระผืดตัวเองด้วยจ้ะ
โอ้ย
เอาเขาทั้งไหน
แต่ยาก
เอาเขาทั้งไหน
แรงมากแม่
เจ้าเคยเจ้าเคยเป็นแม่ค้าขายเขาด้วยจ้าแต่อย่าลืมกระผืดตัวเอง
จะนับดึงจาก
เออได้แล้วโอเค
อุ้ย
ใส่ความรุนแรงขนาดปะ
วัดจะสีซื่อนี่ไหน
เออ
สิเป็นหยัง
จะบางที่เงินเต็มกระเป๋านี่หีดสิบ่ได้อุกใจเด้ เงินขายเขาจ้า สบายดีทุกคนนี่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่สองสาวเดือนเนาะ ตอนนี้ สาวเดือนกับ ดอลลี่และกับซอลิงสิไป บ้านแม่เถาเนาะ ไปงานส้มแม่เถาเพิ่นมาหับ สิไปเนี่ยสิไปซื้อเครื่องบ่นี่
สื่อในพันตะเวนนี่
อ๋อซื้อหารซะน้อมก็ได้ที่บ่คันบ่ได้ซื้ออิหยัง
ได้
เออ
โอ้ไปเจอกันอยู่พุ่น
โอ้สลิงสิซื้อเครื่องเมื่อเซ่บ่
แมน
โอ้บัดค้าเขากลับก็ได้
แมน
บัดเครื่องบัดสิกินสิสิกินหยังนี่
อยู่พุ่นบ่
แต่เจ้าออกมาก็ได้
บ่ได้ บ่ได้ออกมาได้
มันไกลเด้สลิง
แมนบ่
อืม
อ่า
เออเขากลับไปเบิ่งของกินเขาอยากหยังเขาก็ซื้อไป
ก็เขาก็เฮ็ดกินอยู่พุ่นอยู่
บ่นะ
อืม
โอ้อย่างเขาเฮ็ดบ่แซ่บ
เอา
บ่แบบว่าเขาก็เฮ็ดเขาเฮ็ดหลายเลยจำนวนหลาย
มันมีหยังนี่ อยู่ตลาดตัวนี้นี่มันมีหยังวะ
จำนวนหลาย
มันก็บ่มีหยังดอก
หลายคนเฮ็ดเด้
เออ
จังไรเขาก็เจอกัน
กินน้ำเขาก็ได้มันจึง
กินน้ำข้าวก็ได้เนาะ
อืมเฮ็ดคลิปเลย
แมน มันก็เป็นบุญเด
เนาะเออ
้ อืมสิเว้าแห้งขนาดนั้น
บ่แบบว่ามันจำนวนหลายยันว่ามันสิบ่แซ่บหั้นนะ
ย่านว่าบ่ถือปาก
แม่นเพราะว่าเซฟโอ้เซฟก็โอเคอยู่ซะก่อนสักพิมพ์ก็เซฟ
เยอะสิ เยอะสิ
กระทะเหล็กก็ก็เป็นมือหนึงของบ้านปากบ้องอยู่
โอ้ยเซฟกับพาเด็ก
เยอะสุดท้ายโอ้หนทาง
แบบว่ามีงาน มีงานดองงานหยังเขาก็ ใส่แต่พวกเพิ่นหั้นแหละ
อืม
แบบว่าพวกเพิ่นก็ แบบว่าเขาก็หาแต่พวกเพิ่นหั้นแหละคันจ้างเขาก็จ้างพวกเพิ่นเนาะ
อยู่นี่เขาก็มีขายเสื้อแขนยาวอีหยังเนาะที่แบบว่าเสื้อฮู้ดเสื้อ
เสื้ออุ่น
ซื้อบ่สิพาเว
อุ่นเสื้อหยัง
<laughs> แบบว่ามันเป็นแบบว่า
บ้านตัวเองบ่ซื้อเนาะ
เสื้อมือสองหั้นนะแต่ว่ามันเป็นของแท้ใด
เยอะของเสียอีกแล้ว
เยอะนี่นี่สีขาวนี่งาม
เอ้า
เออ
ขนาดนี้
เยอะ
เยอะ
ตอนนี้เขาก็มาหอเทือนแม่เฒ่าเนาะทุกคนเนาะ มาหอเทือนแล้ว ตอนนี้เขากำลัง เอาติ่นเอาโตอิหยังมา เนาะ นี่เนาะ นี่ก็เฮือนแม่เฒ่าเขาเอง แม่บอกให้มามาเลย
เขาบ่ให้เขาก็ความให้ออก
อ๋อเขาเป็นมันออก
ไหนออกก่อน ออกก่อนดีกว่า
เขาสิเฮ็ดเวียกเนาะเขาบ่ทันให้เขา โอ้เพิ่นเอาเขาแหละ ตอนนี้กำลังเอาเขาลง นี่มาเบิ่งน้ำป่านี่ นี่มาเบิ่งน้ำป่านี่นี่ไผนี่
ปนกันอยู่พุ่น
นี่นี่ อ้ายขี้มูกขี้มูกขี้มูก ใส่รัษฎร ออกมาผีก่อนลืน
เดี๋ยวคุณใส่ยาตัวก็ได้
ขอเบิ่งว่า โอ้ พี่น้องทุกคน อืมมือก่อน อืม อืมจำแน่บาทหนึ่ง เอาเงินยัดใส่หมู
เอาเงินใส่หัน
ลานคุณ ลานสาวกบ
ใช่ละ เอาไปสองพันก็ได้จ้ะ
อืม
ใส่แล้ว
โอนเงินใส่ได้ละเด้อ
เบิ่งดูเอาเงินมาใส่
ไปสิบไปสาม
หน้าเราบ่ไข้ปานใด หน้าเราคือปกติเลย
งม
ยัดใช้ใช้มือ
งมหาแขนก่อนสุด
ยัดใส่หันเลยก็ได้เป็น
แขน ไว้ไว้ถ้าเอิบก็ได้
ซักใส่แล้วบ่นี่
ปิดไว้นะ
โอ้
อืม
โอเค
แล้วพอลวกแล้วเสียดันนะ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิซักอ๋อโดยโดย อันนี้ก็เครื่องเนาะ ไป สาวๆเฮ็ดกินเนาะ
อืม
สลิงกับปอผักเทียม มาดามก็กำลังซอยซี้นอยู่
หาสวย
ใส่ก็ได้
อย่าซอยตอนใหญ่หลายเด้อจะได้บ่สุก
อืม
สิให้สะดอนแล้วเป็นคนเฮ็ดเป็นคนขัว
เยอะ
<laughs> โซฝีมือขัวเด้อ
เออ ตอนลิงตำ
สลิงตำบักหุ่งสะดอนขัว เฮาก็ขัวกินเองเฮานี่แหละแล้วก็กับแขกนั่งอยู่นอกค่ะ นี่เราเราทุบก่อนนี่ มันจึงปอกง่าย เอาสากกระเบือทุบทุบทุบแล้วก็มัน
อืม
มี
แตกออกบางเทื่อเราก็
มีหมกโม่ได้ปลาหมกโม่ไหม
เออเออเดี๋ยวสิปาดบักโม่ก่อน ใส่แหละบักโม่ตัวเขาถือมาให้
จังหวะ
สงสัยอยู่เทิงพี่ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเอาบักโม่มาปาดเนาะ ให้แม่ครัว ฮะ อิหยังบ่ได้ อยากกิน
เอาพันอะไร Channel นั่น
อ้าวแม่นซะบ่
ตัวรู้เอามาได้
อ้าวมันบ่ได้บ่ เอออยู่นี่ก็
อืม
โอ้ คันบ่ได้ก็บ่ปาด บ่ได้ก็บ่ปาดอดเอา
เพิ่นเพิ่นถือติบ่
อืมแม่นถือ บ่ บ่จัก <laughs> เราบ่จัก บ่
โอ้โฮว่าอันนั้นว่าเอาหมกโมมาบ่ได้นะ หรือว่ามันเป็นน้ำสี
บ่เอามาได้อยู่
อยู่นี่นี่บ่มีอยู่อยู่เฮือนไหมล่ะมี
แดง
อืม โอ้ มันบ่มีอยู่นี่
อืม
ขัวเนาะ บ่ได้ใส่มักเล่นบ่
ใส่ถ้าจักหน่อย หัวผักใส่สี
เชฟหม้อค้างเหล็กของเราเนาะ
อย่าทายขอได้ของาม
งานใดก็มีแต่เพิ่นแหละ หน่วยทายบางเทื่อดังเด้
โอ้เขาสิจ้างไปเรื่อยๆ
อืม เขาสิจ้างไปเป็นเชฟกระทะเหล็กเด้บัดนี้ ออกงานต่างประเทศได้บัดนี้
เอาไปนำในเด้อจักบาท
อืม เออนะ มันยังบ่ทันได้แตกนะเพิ่นอยากให้มันแตก
อยากได้หน่วยใหม่เนาะ
มันบอกเลข มันบอกเลขบ่
เบิ่งสิซิซิมตอน เผ็ดแฮะอะลำผมเนาะ อืมสิพามาเบิ่งกงหมักกาแฟเนาะ อือ เอาพี่ กาแฟแต่ว่าหมากบ่หลายเนาะเพิ่นเก็บไปแล้วเทื่อหนึ่งชุดหนึ่ง อืม กาแฟเป็นกาแฟกกเตี้ยแต่ว่ามันได้หลายปีแล้วมันสิบปลายปีแล้วมันก็เลยสูงเนาะทุกคน กาแฟหลังบ้านเนาะ ทุกคนอยู่ปากซ่องก็สิมีสวนกาแฟหลังบ้านเกือบว่าเบิดทุกคนมีแต่เรือนเราก็บ่มีมีน้อยหนึ่ง
มีแต่ส่วนหยาวะ
อืมมีแต่หญ้า มันเผ็ดก็เลยก็เลยอยากอันนั้นอยากเฝ้าหม้อค้าง หม้อคั่ว เด้มันยุบแหละ แซ่บเว้ยซะก่อนเฮ็ด
ขอบคุณหลายๆ
อือ แม่แม่ท้องโทรศัพท์เพิ่นหันตกดูดู วันนั้นจะให้มันโทษเบิดว่าแต่ของเขาของเพิ่นคือกันเด้อบ่ติกันแตก
ของน้องสิพ่อปันเด มุนเป็นมุนนะ
เบิดเลยเนาะตำบักหุ่งตอน
แซ่บ
ตอนกินเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่าย
กินข้าวเมื่อกี้นี่ยังแบบมันเผ็ด
กินข้าวสลิงหิวข้าวแห้ง
สกาไปฟอน
เพิ่นบ่ได้กินข้าวแต่เช้าเพิ่นมาก็เลย
มื้อนี้
ข้าวใหม่
อยู่ไส
กินข้าวมา
ฟอนแข่งกันกับโรงเรียนอื่นเพิ่นส่งมา
หอมหอม
มื้อนี้ให้ซื้อโทรศัพท์ไป
บอกแต่เฮิง สองคนยังฮักกันได้เท่าเนี่ย หนูเนาะเขาให้ปอกหมดนี่ เด้สุกแล้วสิได้กินแล้วเอามา มันสิเหี่ยบ่จัก
หอน
บ่ได้ใส่นั่นบ่นี่พริกไทย
โอ้ยเฮียเฮีย
เนี่ยใส่แล้วใส่อยู่เอื้อย
ใส่บ่
ด้วยแล้วใส่ตอนขวาสิ
เออนี่
เกตเอามา
พักเอาแต่ของเฮาอีกแล้วค่ะบ่สนใจของไผ
เขาเอาไปเลยเนาะ
อืม อร่อย
อายอยคือวันน่ะเออแอบไม่อันวะ
เอาชะอร่อย รู้สึกว่ามันยังเผ็ดเลยอยู่
อืม
กันยังว่าได้ยำเขานึงเดี๋ยว
ออกหอนเลยอยู่ซบเออดิ
เอาตี
หัว
แต่
แซ่บเว้ย แซ่บขนาดซะก่อน
แบบ เบ็ดกับหอนนี่มันไปหากัน
อืม
วันนั้นเพิ่นวันนั้นอีกแล้วอย่าดอนเพิ่นยานมีแนวกิน
ไม่อีกแล้วเขาก็เหอะเนาะ
อยากสลิงบ่อยาก
อืม คันว่าเอื่อยเพิ่นจังกินนำ
เออ
โอ้ยมาจะสิอยู่จังได
จะสิกินอะไร
เป็นห่วงเลยเพิ่นมาบ่ได้นอน
จักสินั่งจังได
เอามันมากกว่าสิหูซื้อผิด
อืม
ถ้าสิหายเลย
มือบ่นอน นอนแล้วก็บ่นอน
กลัวบ่นอน
ไปที่วะไปที่วะอยู่หั่นแหละ
นี่เราสิไปหับลูกเราเอง
จะบอกคุณบอกคุณว่า
ตำหูเพชรแฮะ
บอกคุณได้ว่า ท่านจะบ่กล้าไปผู้เดียวจะก็หาเป่ากันไป
ตอนนี้สลิงก็กำลังยัดซอง
เย้
ยัดซองซอยกันอยู่ เอาขึ้นเขาหีบ เรียบร้อยละ
กำลังจัดแต่ง
เจ้า
เอาซอง ยัดซองแล้วก็เฮาก็สิยายเนาะบัดนี้ ยายพี่ให้น้อง
เบอร์นี้แจ้งได้
ข้างใหญ่ก็งามอยู่
แม่นซะบ่
แม่น จะไหนก็ใส่ฝาปากคือเก่า
อืม
มันดุกๆเนี่ยแล้ววะ มันเห็น
<laughs> เห็น
<laughs>
เห็นจังซี่ก็ยังเห็น อ่ะเห็น
เห็นเห็นสลิงวะ
เห็น
เห็น
เห็นจังซี่
ตาเหลือกอยู่
อ่า แบบอีที่บ่สาวนี่
ฮัลโหล อย่าเถียบเข้ามา
โอ้ยตายาน
อย่าเถียบเข้ามาดิ
โอ้โอ้
ยังไง เฮ็ดให้แม่บ่
โอ้ใส่ต้นเดียวกันเลย
ใช้ต้นเดียวกันเลย
ตัวเดียวบ่
ต้นเดียวแหละ
โอ้
นี่นะต้นนี้ บ่ทันเลยนะแม่
เฮ็ดสองต้นบ่ได้บ่
มันบ่ดก
อยากให้มันดก เอาตัวใหญ่แล้วแกะ
ใช่
โอ้ยกะยาแล้ว
นี่นี่น้ำกันก็ได้แม่
ได้อยู่
บ่งามเพิ่นนะ
แขนให้เต็ม อีผู้แขนกันนี่นี่
ได้อยู่ เออนะไป
บ่ทันเต็ม นี่ตัวนี้อีก เพียอันหนึ่งได้เลย
ที่มันหน่อยผู้หญิง
ใส่ใบอื่นเนาะ
แม่น ใส่แถวทั้งถึงหลายๆก็ได้
เต็มเลยได้อยู่เถอะ
เต็มนะเอาเอาตัวสั่นสองก็ได้ จักสิทายจักสิหลินโทรศัพท์
กบนี่ดกเนาะ
แม่
เสื้อจอย
ไหนล่ะ
ส่งให้
นั่นแหละ
มาที่ฮัทเลยคือบอกว่า
ถูกบอตัวใหญ่ๆเออเออแบบนี้ มันลาย เทียดผัดไปอยู่ผุด บ่ไหวไกลๆเบื่อนี่เนาะฮะ
เอาไม่หับเมาเว้ยขมุน ไอ้เจ๊แกสู้เลยจริง
เอาไต่เลย
จักเอียงเนาะ
ตัวนี้บ่เอาบ่
หมดอื่นคือ
เอาไหมเขาบ่ให้ไต่อันนี้
หมดอื่นเขาไปขอไตเลยได้
แต่ปกติหันต่อตัวนั้น
แม่นเขาให้ไต่กับไฟ
เออเขา เขาให้ไต่ตลอดแล้วเขาไต่เขาเขาไต่ มีแนวอีกแล้วเนาะอยู่นี่เนาะเนี่ยมีเอ้าจับ ไต่ติไต่ให้กันกับบ่ได้นะ
ของไผของมัน
ไต่กันกูได้อีก
แมน
ขีดไผของมัน ก็ไฟมันถึง
หันหันเข้าเปื่อยเข้าไต่หันแม่
บ่บ่ได้
บ่ได้
แม่มันไต่บ่ได้
เป็นยังคือไต่ทำบ่ได้
บ่ให้โต หมดที่สัน
หมอติสันเปิดที่เนี่ย โอ้
โอ้
บัดเข้าไปบนอื่นเขาไต่ตัวนั้นได้
ถ้าใส่ตัวนั้น
อืม
เอาลองดู
แต่ว่าถูกอยู่นี่อาจจะบ่คือบอนอื่นหั้นนะ หรือว่าน้ำมันเบิด น่าจะน้ำมันเบิดติ
ย่างเต็ม บ่ให้ต่อบ่ให้ต่อ
บ่ได้ต่อบ่ได้
โอ้
เอ้าไต่เอง
โอ้ย
แต่อุ้มเนาะผู้นี้ก็
เออมามามา เอ้ย
ให้แน่
เขาบ่ให้ไต่ตัวนั้นเขาบ่ให้ต่อตัวนั้น
บ่ให้ต่อ
นี่เนาะทุกคน
เขียนไผเหียนมันแต่ว่า
เฮาบ่ฮู้เนาะ ว่าสิไต่ถูกต่อใส่นี้
ก็เป็นเฮือน
บ่ได้เฮาต้องไต่จากนี้ก็บ่
แต่ว่าบ่คือกัน
แม่นแต่บ่อนอื่นหั้นได้ แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้
เพิ่นบ่คือกัน
ตัวนั้นไฟเยื้องทางว่าซั่น จ้า เฮาบ่ฮู้ เฮาไต่ธูปแล้วแล้วเฮาสิออกบัดนี้ตอนนี้ก็เก็บออกเมือแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันก็สะดอนก็ฟ้าวเมือแหน่ฟ้าวเมือรับลูกเนาะแล้วก็ เดือนก็ยังสิเมือรับลูกคือกันเพราะว่าลูกชายไปโรงเรียนเนาะและบางเทื่อตอนแลงเดือนยังสิเข้ามาใหม่อีก แล้วก็ขอบใจสำหรับอันเงินกินทานจากอ้ายสุขสวัสดิ์เด้อ เลาฝากกินทานนำเนาะ
มาเสียลงหูก่อน
อืมงามนะ
ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อน้องได้เอาเงินให้เพิ่น
พี่เขียนมาเดียวะ
ถูกหันหมอ
แล้ว
อืม
สิเขียนหยังบ่เขียนหยัง
คลิปนี้ก็สิมีมีแต่สิจบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ สิกลับเมือเรือนก่อน เมือบ้านสิเมือเปิดร้านท่าแม่อยู่บ้าน เพราะว่าเขาสิมาเอาข้าว มีคนซื้อข้าวเขาสิมาเอาข้าวเดือนก็ต้องไปเปิดร้านขายข้าวให้
เย้
เขาหั้นนะแล้วก็สิไปรับลูกนำเพราะว่าลูกอยู่ อยู่โรงเรียนบ่มีไผไปรับ พ่อก็อยู่นี่แม่ก็อยู่นี่ ดอลลี่ก็ฝากเมือรับไปอันเออวันดากับนิตานำ บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อ